สวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วครับผม กับ ช่องศักดิ์อีสานชวนกิน ชาแนล ครับ วันนี้พาพี่น้องมากิน ลาบเนื้อครับผม ลาบเสือฮ้องไห้กับตับครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นลาบสุกเนาะครับเนาะบ่ได้แม่น ดิบครับมื้อนี้ พาพี่น้องมากินแบบ สุกๆครับมื้อนี้ เสือฮ้องไห้ครับผมกับตับเนาะ แล้วก็มีผักเฮาก็มี นี่ครับ มะระแก้มครับ มะระขี้นกเนาะครับเนาะแล้วก็มีผักมีถั่ว ผักกาดขาวแล้วก็สลัด ก็มีแตงนำครับผม แต่ว่าแตงบ่ได้มาเป็นหน่วยครับมื้อนี้หั่นๆมาครับเป็นแว่นมาเลย ก่อนอื่นก็ พี่น้องเข้ามารับชมแล้วก็ ก่อนออกก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมให้ช่องสายอีสานชวนกิน Channel นำด้วยครับผม ก็ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ ช่อง นำแน่ครับผม ก็ จะเฮ็ดผลงาน หรือเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ต่อๆไปครับผม ก็มากินกันเลยครับพี่น้องครับบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ พาพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับ เสือฮ้องไห้ก็ มีตับนำครับมื้อนี้ผม เอาตับใส่นำเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็น ลาบสุกครับ มะระก็อยากแก่แน่ครับผม ซื้อมา มันมีคละๆกันมานะครับผมเทิงอ่อนเทิงแก่ มะระ นี่ครับผม มะระ คุยใส่ครับ เนื้อเลยครับ พี่น้อง มะระเฮาขมอำลำดีขนาดเลยครับ ผักกาดขาวก็มีครับ ลาบเนื้อมันต้องกินกับแบบผักหลายๆเนาะพี่น้องมันต้องแซ่บ มาแซ่บๆนำกันครับผม พี่น้องเฮาได้หยังกินเนาะครับ ลาบสุกแต่ว่า ผมใส่บีดีนำครับ สิออกขมๆครับ ใส่ดีใส่เพียครับ แซ่บครับ ลาบเสือฮ้องไห้มันสิออกเนื้อ มันสิออกติดมันนะครับผม เวลาเขามาลาบสุกนี่มันสิแบบ แซ่บกว่าเนื้อแบบเนื้อล้วนนะครับ นี่ครับคำใหญ่เลยครับผม คำใหญ่เลย นี่ครับ เนื้อติดมันครับผมเสือฮ้องไห้ ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องมื้อนี้อาจจะเว้าน้อยไปจักหน่อยครับ ลาบเนื้อลาบสุกแซ่บหลายครับ นี่ครับตับครับ <coughs> คำใหญ่ๆครับ เสือฮ้องไห้พลอยๆครับ ตับอ่อนๆเนาะครับเนาะ ยำง่ายๆ ขมๆ กินกับมะระขี้นก ผักหลายๆ จั่งแซ่บครับ <coughs> ก็เรียบร้อยแล้วครับผมมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ สำหรับช่องสายอีสานชวนกินชาแนลครับ ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ ผู้ที่เขามาติดตามผมแล้วนะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้องได้ติดตามเป็นกำลังใจกันต่อๆ ไปยาวๆ เนาะครับเนาะ อยู่นำกันไปโดนๆ ครับผม ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม หรือกดซับสไครบ์นะครับผม ให้กับช่องนำเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ